ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูก่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ปลับให้สบายทั้งร่างกายและจิตใจต้องสบายตั้งผ่อนคลายทำใจให้ใสใสให้ใจเย็นเย็นทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คลายความผูกพันทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันทั้งหมดนะจ๊ะทำเหมือนว่าเราอยู่คนเดียวในโลกให้ใจเก,กลี้ยง ให้ใจสใสใสนี่เราใช้เวลาหนึ่งหรือสองนาทีในปรับตรงนี้นะจ๊ะให้ใจเกลี้ยงเกลียงให้ใจใสใสใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งในเรื่องใดๆทั้งสิ้นไม่หวาสุขไม่หวาทุกข์ ไม่ยินดียร้ายอะไรทั้งสิ้นนะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ใจเป็นกลางกลางใจใสใสใจเย็นเย็นแล้วรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิงนมนม,นมยีเดียเกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้มาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นการกระบ,บาด จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเรียกว่าโซนกลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรา นอกจากนั้นยังเป็นจุดที่สำคัญตำแหน่งที่สำคัญที่พระสัมมาทุติเจา้าทุกพระองค์นับประสงคมไกพระองค์ไม่ท้วนไม่มีเวทเลยแม้แต่พระองค์เดียวเมื่อท่านปลดปล่อยวาง ทุกสิ่งแล้วเนี่ยแม้กระทั่งชีวิตใจของท่านจะกลับเข้ามาสู่ภายในแล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละตรงฐานที่เจ็ดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรไนอกเหนือจากนี้เนะ่ยนิ่งเฉยๆอย่างเดียว หยุดใจอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจกนกระทั่งดันบรรลุอนันตตลสัมมาสัมปธิยานเป็นระสัมมาสมุทิเจ้านิ่งอย่างเดียวจกนกระทั่งใจถูกส่วนก็ตกโซนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบัตเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรลูกที่จริญในแล้วนะไม่มีตำหนิเลยนะอย่างแล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางของขณาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็นอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่บาร,รมีที่ไม่เท่ากันบาร,รมีมากดวงก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใสยิ่งสว่างจะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน สว่าใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะดวงนี้เรียกว่าดวงปฐม,มมักหรือดวงธรรม,มานุปัสสนาสีฐานเป็นธรรมดวงแรกทาั้งนันนิ่งอย่างนี้เรื่อยไปเลยไม่ได้ําอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ไม่ได้ไปพิจารณาอะไรนะนิ่งอย่างเดียวพิจารณางท่านคือดูเฉยๆสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่งแล้วเมื่อท่านดูเฉยๆสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวก็ปรากฏเกิดขึ้นมาแล้วก็ดึงดูดเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆ ผ่านกายในกายกไปเรื่อยๆจงกระทั่งไปถึงพระธรรมกายในตัวเป็นองค์พระที่สวยงามมากใสบริสุทธิ์เกตดอกบัวตูมอริยบทสมาธิหนึ่ง บนแผ่นชาญที่ใสใสทั้งก็นเน่งเรื่อยไปดูเรื่อยไปอย่างสบายสบายจึงตั้งผ่านกายทำโคตภูกายทำรสโสดาบันกายทำปฏิกิทาคามีกายทำพระนาคามีแล้วก็กายทำพระรหัส ทัศโลเป็นประสัมมอทุติเจ้าเน่งอย่างเดียวนิ่งไปก็ตกศูนย์ไปเรื่อยๆใจก็เป็นอิสระภาพไปเรื่อยๆอิสระภาพจะกิเลสอสวะเพิ่มขึ้นกราบริสุ์เพิ่มเงินไปเรื่อยๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่ยัง ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์จนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเป็นปรลวลาหันตสมมาสมุทิเจ้าและทางการนำวิธีการที่ท่านได้บรรลุมาสั่งสอนพระสาวกเมื่อพระสาวกทำตามท่าน ก็ได้บรรลุทำตามท่านคือบรรลุมรคนิพพานตามท่านด้วยการหยุดกับนิ่งอย่างเดียวหยุดนิ่งให้ถูกส่วนทีเดียวเพราะฉะนั้นเราผู้มาในภายหลังจะต้องเดินตามรอยท่านในการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เราพยายามมาเอาความอยากทยานอยากตรึงใจเราไปติดกับสิ่งภายนอกมามากมายแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เจะคุ้นเคยกับใจที่หยุดนิ่งจนกทั่งลืมไปเลยพอมมีสิ่งที่ดีที่ประเสริฐ ที่จะทำให้ชีวิตนี้บริสุทธิ์บริบูรณ์สมความปรารถนาได้เนะี่ยมีอยู่ในตัวความทยานอยากทำให้จิตไม่บริสุทธิ์ก็อยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นต้นเมื่อใจหยุดจากความอยากทั้งหลาย นิ่งถูกส่วนก็ตกศนย์นั่งกล่าวนั่นแหละหลุดพ้นเป็นอิสระภาพจากสิ่งเหล่านั้นที่พยายามาคํำกำลังคับเอาไวน้นหลุดก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในก็ถึงความเห็นแจ้งหรือแจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวงเพราะฉะนั้นหยุดนิจึงเป็นตัวสำเร็จให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุธรรมได้ตามที่ประเดีคุณหลวงปู่ของเราตอนได้กล่าเอาไว้เพราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้กันให้ได้นะจ๊ะฝึกหยุดฝึกนิ่ง อย่างเบาเบาจะไปสบายพอถูกส่วนใจก็จะหลุดจากสภาวะหยาบไปสู่สภาวะที่ละเอียดคือกายก็เบาขึ้นใจก็เบาขึ้นใสขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นโปร่งขึ้นโล่งขึ้น วางเงินไปเรื่อยๆจนกทั่งเหมือนไม่มีตัวเหมือนไม่มีร่างกายจะหายไปเลยเหลือแต่ใจที่นิ่งอย่างเดียวเมื่อความรู้สึกกับความสบายสั่งสมมากเขาก็เ,เคลื่อนัไปสู่ภายในแล้วก็เห็นไปตามลำดับนะจ๊ะ จะได้ให้เราฝึกตรงนี้ให้ได้ฝึกหยุดแรกเนให้ได้ก่อนฝึกซ้ำๆทำให้เป็นตรงเนี้ยฝึกใจหยุดใจนิ่งใครคุ้นเคยกับการวางใจนิ่งเฉยๆคอยใ,ใจนิ่งเฉยๆนะจ๊ะ ใครจำเป็นจะต้องมีที่ยึดเกาะของใจก็กำหนดบ,บริกรรมมาในมิตรขึ้นมาในใจเป็นดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ แล้ก็ประคองใจอย่างสบายๆประคองใจให้หยุดให้นิ่งโดยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรงเราจะต้องไปเลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จุดที่กลางดวงใสใสหรือองค์พระแก้วใสใสนะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ถนัดในการนึกเป็นภาพเพื่อให้ใจมีที่ยึดที่เกาะไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะ เราก็ทำอย่างนี้ส่วนใครถนัดนิ่งเฉยๆก็นิ่งอย่างเดียวพร้ะตอนสุดท้ายสภาวะธรรมของใจที่บริสุทธิ์ก็จะเหมือนกันเมื่อตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในก็จะมีดวงใสๆลอ,อยขึ้นมาซึ่งแตกต่างจากดวงที่เรากำหนดเป็นบริกรรมมานิมิต ระว่ามาทั้งความสุขความบริสุทธิ์ความชัดความใสความสว่างและใจที่มีปีติสุขหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาให้กลั่นจิตกลั่นใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ